สวัสดีครับพบกับเกม Minecraft วันนี้แล้วครับวันนี้ผมจะมาเอาตัวรอดจากคนแรกกันนะครับมาตัดต้นไม้กันเลยนะครับ ตรงนี้ item ปิดไป กดตัว O นะปิด เราจะมาทำ นี่ โอเคนะก็ตัดไม้ไปเรื่อยๆนะ ตัดไม้นะคะโอเคนะ ปุ๊บ ก็ ไม้ครับ 1.7.3 ไม่มีหลอดอาหารเห็นไหมครับ ใช่ปะใช่ปะใช่ปะ สแกน โอ้หลายตัว มันมีถ้ำนั่นเลย หมู หมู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  หมู หมู โอ้ยเลด จุ๊บจุ๊บ เราได้มาแล้วนะครับเราก็มาทำเป็น stick นี่มาทำเป็นไอ้นี่เอา อะไรอ่ะเอา มาไว้ขุดนะ อ้าวแล้วบอกว่าทำไมใช้มือขุดไม่ได้เหรอมันก็ใช้ได้โอ้ มันก็ใช้ได้อยู่นะครับ ลองดูไหมครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือ 1ไม่ได้หิน 2นานโคตรเลยครับ ปกไม่ได้เลยฮะไม่ได้อะไรเลยฮะ เจออนด้วยโอ้ yes yes มี1ตัวไอ้มี2 3ตัวโอ้เยอะแยะมากมายนะคะ โคตรโชคดีแล้วฮะ เจออน ไม่ใช่ เดี๋ยวคุณเป็นคนมาเจอเพชรนะครับมันคงไม่เจอหรอกเนาะ เราก็มาทำที่เราก็จะมาทำ เราใช้ไม้ขุดไอออนได้ไหมอ่ะ คำตอบไม่ได้นะครับใช้หินอย่างเดียวนะหินขุดไอออนนะครับถึงจะสามารถขุดได้นะครับ ได้4อันอะ5 6 7 8โอ้8อัน พระเจ้านี่มัน8อันจะเลอะละ เราจะไม่สนใจนะเวลามีจำกัดนะครับ เวลามีจำกัดนะครับจะบอกไว้ก่อน เราก็จะมาขุด กันนะครับ ไปขุดไม้กันเลยนะไม้ได้กี่อันเองอะ ขุดรีบขุดรีบขุด รีบขุด เราจะสร้างบ้านอยู่ในถ้ำเหมือนพี่แท็กเกิลนะครับ แท็กเกิล จุ๊บโอ้ยแหลก จุ๊บจุ๊บ จุ๊บป๊อก ป๊อก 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 ยังไม่เจอแกะโอ้ยหมายังไม่เจอแกะสักตัวเลยนะครับ โอ้แกะ หมามาประทานให้มา มาเชิญเราประทานให้มา วิวัว ไม่ชอบเลยตอนนี้ เรากลับคืนเลย ขุดชุดไปให้หมด มันลงหมดก็ได้นะ เราได้24อันแล้วนะครับ ของเราประทาน ก็ โอ้ยไม่ค่อยดี ก็ วันนี้เราจะมาสร้างบ้านกันแบบรวดเร็วทันใจ เอาพอด ล็อกๆกันนะครับ โอ้ได้มาเยอะเลยนะครับแล้วก็จะมาหาที่สร้างบ้านแบบเหมาะๆนะกันเราจะมาหาที่สร้างบ้านแบบเหมาะๆกันนะครับ เราจะปลูกต้นไม้อยู่นั่นแหละ ปลูกต้นไม้ โอ้มาฮัลโหล กลัว บอก โอ้ยดิน เนี่ยดินขุดได้นะฮะแต่ปัญหามันจะเริ่มที่ตรงนี้ครับโอ้ทาน โอ้เยทานล็อกมากครับ ทำไงอ่ะ ตั้งคราฟฟิ้งไว้ก่อน โอ้เรามีแล้วเราทำเหมือนอันนี้นะครับทำไปแล้วฮะ เรามาขุด ที่จริงเราต้องทำอันนี้ก่อนนะ แต่ผมทำไปแล้วผมว่ามันทำอันนี้ก่อน ขุด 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 จุ๊บเถื่อนมากครับเกะ ขุด เดี๋ยว เต็มเลย ป๊อก โอ้เจอน้ำด้วยนะครับ โอเคนะเราไม่ต้องสนใจนะ เราไม่ต้องสนใจนะ เอาแบบสวยๆไว้ก่อนนะครับ โอเคนะแล้วก็เสร็จแล้วฮะ บ้าน หรือกระท่อม กระปอกกระแป๊ก ขุดตรงนี้ ขุดไปเลยครับ นี่ขุดขุดขุดเลยแล้วทำไมต้องมาขุดตรงนี้ด้วยเนี่ย โอเคนะคะบ้านแล้วก็เอาโต๊ะคราฟนะครับโต๊ะ แล้วก็โต๊ะคราฟของเรานะครับ มาวางไว้แล้วเราก็จะมาทำ นี่ครับ ตุ๊บ ตุ๊บนี่ชะล็อก ขุด ขุด กูเบื่อตรงนี้นะเนี่ย อุดไว้นะครับเสร็จแล้วครับ แล้วเราก็จะมาทำประตูกันนะ อ้าวมีแล้ว ประตูทำนี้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 นะครับจะได้ประตูมา2อันนะครับ เติบอย่างนี้1อันเติบอย่างนี้1อันโอ้เสร็จเยสบีส เสร็จแล้วค่ะบ้าน ไฟที่ทำไฟทำไงเหรอ เหมือนในชีวิตจริงอะทำอย่างเนี้ย ก็ไฟมาหล่อเล่นทำอย่างนี้ ปึ๊บแปดอันปึ๊บ แค่นี้ เราก็มาขุดต่อกันเลยนะครับ